อ่าแล้วครับเพื่อนๆนี่ก็ถึงเวลาเกือบจะสามทุ่มแล้วนะฮะผมก็จะมาดูหนูนะครับผม ที่มาดักกันเมื่อเย็นนี้นะครับกับพานชินและพานนโมนะครับผม เขาสั่งไว้สองกิโลกว่าๆนะมาดูครับคืนนี้ผมจะได้ไหม วันนี้ มีน้องๆขอเป็นสปอนเซอร์หนึ่งคนครับ และช่วยประกาศให้ด้วยว่า น้องสุดใจฝากถึงน้องข้าวเจ้านะครับบอกว่า ขี้ที่โรงเรียนหัดปิดประตูบ้างเราเป็นแฟนกันเราอายเขานะ อ่า <laughs> น้องข้าวเจ้าครับ น้องสุดใจฝากบอกว่าเวลาขี้ให้ปิดประตูด้วยนะครับ บอกว่าน้องสุดใจอายเขา โอเคครับผมก็ พูดเลยนะครับประกาศให้แล้วนะครับกับสปอนเซอร์ของเรากับ เอฟ ซี ที่ติดตามเรานะครับ เอฟ ซี ตัวน้อย <laughs> ครับผมเราก็ไปดูครับ
เบหนูกันครับ
หัน เราไปดูหนูกันเลยครับ ประกาศให้นะครับน้องสุดใจเขาเจ้าขี้หัดปิดประตูมั้งนะน้องสุดใจอายเขา <laughs> ไปครับผม
บายกระจาย
จากที่เราพูดให้กับสปอนเซอร์แล้วครับน้องสุดใจครับเราไปดูกลับคันแรกกันเลยนะฮะเพื่อน
อยากเข้าไป แต่วันนี้แต่
ติดไหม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  ยังไม่ติดไปดูคันที่สองเลยครับ กับพานโมลั่นพลาดเพื่อนๆพลาดครับ ยามเป็นสิบสิบดังแล้วมันกระดิกเลยของพานโมพลาดนะฮะดูว่า ดูพานโมละดักกลับนะฮะ กับหลังเด็กแค่นี้ฮะปสองไอ้ปสามครับ
ปสอง
ปสองไงมึงอะ
อือฮึ
ไอ้เหี้ยลูกกูป่ะเนี่ยกูจำไม่รู้ว่าอยู่ปเหี้ยอะไรเลย
ปสองไม่ใช่ปสามปสามใครก็ไม่รู้
เออโอเค ค่อยวางวางค่อยค่อยวาง
โบะ
วางวางอันนี้ก็รุ่นให้ลั่นใส่มือน้องเดียวโบ๊ะโบ๊ะอย่างเดียวเลยไปโอเค ไปครับเพื่อนดูกันต่อไปอ่า
อ้าวแก
โอ้โหเพื่อนทางหนูก็ดีทำไม ทำไมมันไม่ติดก็ไม่รู้ สงสัยดาวนี่จะใช้ไม่ได้เรื่องเพื่อนๆนะผมว่าแม่งต้องเอาไว้เลยนะคอมฟอร์ตหรือเปล่าหรือไฮเตอร์ ลองเอาไฮเตอร์ดีไหม ไปดูครับคันต่อไปฮะ ติดแล้วเพื่อนๆหนึ่งแต้ม สงสัยสองกิโลจะไม่ได้แล้วมั้ง เอาฮะดักก่อนครับ เจ็บปวด
ไม่
เดี๋ยวมาดูคันสุดท้ายครับสุดท้ายท้ายสุดจริงๆนะไป ดูพร้อมๆกันเลย
จะติดวะ
รอยกัดรอยอะไรเต็มหมดแล้วเพื่อนๆทางหนูนะดูดิ มันยังไม่ออกหรืออะไร
อืม
สุดท้ายท้ายสุดสุดท้ายท้ายสุดสุดท้ายท้ายสุดติดแล้วครับโอ้ยท้ายสุดติดจริงด้วย
ดีปะ
ติดนี้ นี่เพื่อน
ดี โอเคมันก็ตื่น
ครับใส่เหยื่อแล้วเพื่อนๆนี่เมื่อกี้เหยื่อหาย วางใหม่แล้ว ปึ๊บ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  นี่ตัวนี้ก็โจะดีกว่าตัวเมื่อกี้นะเมื่อกี้นี่หมดตาเลย นี่มาแล้วครับหนึ่งแต้มที่สวยครับ
สองแต้ม
ไปครับเพื่อนๆอ่านี่ก็ดามหนูจนหมดแล้วเพื่อนๆผ่านนโมไม่ได้สักแต้มครับด้านพลาดหนึ่งคันผ่านชินไม่ได้สักแต้มเลยไม่ลั่นเลยส่วนผมนี่ครับ
แล้ว สอง
เนียนๆ
สองเต็ม
สองแต้มครับ ดูครับ โอ้
กับหนูลิงที่กระบอย
ลิงไงนกพุกนี่ครับผมสองแต้มก็ยังดีครับได้สองแต้มนะก็ยังถือว่า
ดี
ดีครับอ่ะเก็บไว้
ได้อยู่
ใส่ไว้อ่า แล้วก็อย่าไปจับแล้วก็ วันนี้ผมว่าน้ำยาดาวนี่ที่นี่ใช้ไม่ได้ผลผมว่าต้องลองใช้ปูกับหอยดูนะฮะวันนั้นลองเสียบปูดูติดเลย เดี๋ยวผมว่าต้องสู้ปูไม่ได้หอยก็น่าจะสู้ปูไม่ได้นะปูกับหัวปลาเนี่ยพวกหัวปลาหมอเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวผมว่าจะลองหาดูดูนะเพื่อนๆนะ ยังไงก็ เอ่อลุงก็เป็นสปอนเซอร์ให้แล้วนะเออไม่ใช่ลุงเป็นสปอนเซอร์ลุงก็ประกาศให้แล้วนะกับพวก เอฟ ซี ตัวน้อยนะ บอกหนูคะลุงคะลุงคะหนู <laughs> ติดตามลุงแล้ว หนูอยากให้ลุงช่วยประกาศให้หน่อยว่างั้น มีเท่าไหร่ลูกหนูหนูจะให้ลุงทำอะไรวะหนูมีอยู่สิบบาทแต่ลุงไม่ได้เอานะลูกแต่ลุงประกาศให้นะ น้องสุดใจนะบอกถึงน้องเขาเจ้านะครับเวลาขี้ก็ให้ปิดห้องน้ำมั่งเวลาเขาเพื่อนล้อแฟนอายนะแฟนอายเขาลุงจะไกลแล้วนะครับ นี่ก็ เดี๋ยวเราก็มาเล่าเรื่องสมัยก่อนกันต่อเนาะ ก็เที่ยวแรกก็ได้สองแต้มนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวไปดูเที่ยวสองกันนะนี่ก็สามทุ่มกว่าแล้วนะดูดิ สามทุ่มแล้วมั้งเนี่ย หนูออกหนูยังไม่ออกเฮ้ยเสียงมันดักกลับด้านเลยเมื่อกี้นี้ โอเคครับเดี๋ยวเรายามเที่ยวสองนะเพื่อนๆนะขอบคุณครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับช่องไอเสือพาลุยด้วยนะครับทาง YouTube นะเพื่อนๆนะ เฟซบุ๊กก็เสือป่าเสือป่าแล้วอีกช่องทางนึงก็ Facebook ก็พรกมลพรกมลนะครับ ขอบคุณครับผมอย่าไปดูเที่ยวสองนะครับ <laughs>